สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวจะมาบอกพี่ๆน้องๆที่ หยุดสงกรานต์หรือต้องการพักผ่อนค่ะ ก็โครงการของรัฐบาลเคาะมาอีกแล้วก็คือโครงการทัวร์เที่ยวไทยเนาะเพื่อนๆที่รัฐบาลจะแจกเงิน 5,000 บาทต่อคนนะคะ1 ล้านสิทธิ์เท่านั้นค่ะทุกคน 1 ล้านสิทธิ์เริ่มตั้งแต่พฤษภาถึงสิงหาปี 2564 นะคะ โดยรัฐบาลนะคะจะสนับสนุนค่าเดินทางแก่ประชาชนในลักษณะร่วมจ่ายนะคะทุกคนในอัตรา40%ของค่าใช้จ่ายของแพ็กเกจที่ท่องเที่ยวอะทุกคน แต่ก็ไม่เกินคนละ 5,000 บาทนะคะ ฟังดีๆนะคะ 1 ล้านสิทธิ์เท่านั้น 1 ล้านสิทธิ์เท่านั้นค่ะทุกคน น้อยมากนะคะสำหรับเรา หรือว่ามากเราก็ไม่แน่ใจ ก็รายละเอียดนะคะก็ มีดังนี้ค่ะ รัฐบาลจะจ่ายให้40%แต่ไม่เกิน 5,000 บาทเพื่อ ค่าเดินทางท่องเที่ยวเนาะก็จำนวน 1 ล้านสิทธิ์เท่านั้นค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ ใครที่ 18 ปีก็แล้วใครที่กำลังหาวันว่างหา vocation เตรียมตัวลงทะเบียนเลยนะคะ เงื่อนไขค่ะทุกคนไม่มีอะไรซับซ้อนก็เที่ยวข้ามจังหวัดนะคะ ทุกคนก็เลือกเป็นวันธรรมดาเนาะวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสก็เราอยู่จังหวัดขอนแก่น เราก็อาจจะไปจังหวัดชลบุรี เราอยู่จังหวัดสุรินทร์เราก็อาจจะไปเชียงใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ต้องไม่ต่ำกว่า 3 วัน 2 คืนค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ฟีลที่แบบ นอนนานๆไปอีกนะคะ ก็ได้ เราคิดว่าเวลาประมาณเนี้ยโอเคใครไม่พอก็เพิ่ม 4 วัน 5 วันแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็ต้องเดินทางท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์ที่ลงทะเบียนกับรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ทั้งนี้จะต้องจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าตังเท่านั้นเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ ก็อย่างที่เราทราบอย่างที่บอกไปข้างต้น ระยะเวลาดำเนินการเนี่ยก็จะตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหานะคะเพื่อนๆ ก็ใครที่มีวันหยุดวันว่างเตรียมตัวเฮได้เลยค่ะ ก็เราคิดว่าโครงการนี้ดีนะคะเพื่อนๆทำไมถึงถามว่าดีเนาะมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเรากระตุ้นการท่องเที่ยวบ้านเราเพราะตั้งแต่มีโควิดมา มันก็เงียบจริงๆ อาจจะจ่ายให้เราไม่มากเราอาจจะต้องจ่ายเพิ่มนู่นนี่นั่น แต่อย่างน้อยก็ได้ช่วยอะเราก็คิดว่าโอเค แล้วเศรษฐกิจเราอาจจะดีขึ้น ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาได้บ้านเมืองเราก็จะยิ่งเศรษฐกิจเฟื่องฟูขึ้นไปค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีโครงการอะไรใหม่ๆ หรือมีสาระอะไรจะนำมาฝากใหม่นะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kawisara Station ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ